สวัสดีค่ะ เวลาเราพูดถึงความผิดอาญาเนี่ยเอ่อภาพแรก ๆ ที่นึกถึงก็มักจะเป็นคนที่ลงมือเองเลยใช่ไหมคะ คนที่แบบใช้มีด หรือว่าคนที่ขโมยของ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอไปดูในคดีจริง ๆ เอ๊ะหลายครั้งมันซับซ้อนกว่านั้น มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่อง ผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด จากข้อเขียนของพศเฉลิมวุฒิสารากิจกันค่ะ มาดูกันว่ากฎหมายมองคนกลุ่มนี้ยังไง
ครับผม คือโดยหลักแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบทางอาญามันเป็นเรื่องของคนคนนั้น คนที่กระทำเอง แต่ก็มีกรณีที่มันเอ่อซับซ้อนกว่านั้นจริง ๆ นะครับ ซึ่งข้อเขียนนี้ก็ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น เขาแบ่งเป็น สาม กรณีหลักๆ เลย หนึ่ง ก็คือผู้กระทำผิดโดยตรง อันนี้ชัดเจน คนลงมือเองใช้ขวดตีหัวอะไรแบบนี้
ค่ะ อันนี้ตรงไปตรงมา
สอง คือผู้กระทำผิดโดยอ้อม อันนี้น่าสนใจ คือใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ โดยที่คนนั้นเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง หรือแบบไม่ได้มีเจตนาเลย หรือที่เรียกว่า innocent agent นะครับ
อ๋อ เหมือนหลอกใช้ให้ไปส่งของแต่ข้างในเป็นยาเสพติดแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย คนที่ไปส่งอาจจะไม่ผิด แต่คนที่หลอกใช้นี่แหละ คือผู้กระทำผิดโดยอ้อม
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกลุ่มที่สามล่ะคะ
กลุ่มที่ สาม นี่แหละครับ ที่เราจะเน้นกันวันนี้คือ ผู้มีส่วนร่วม อันนี้คือคนที่เข้ามาเกี่ยวในฐานะต่างๆ กฎหมายไทยเราก็จะแบ่งเป็นตัวการ ผู้ใช้หรือว่าผู้สนับสนุนครับ ซึ่งกฎหมายก็มองว่า เออ คนกลุ่มนี้ก็สมควรต้องรับโทษเหมือนกันนะ
อืม ตัวการ ผู้ใช้ ผู้สนับสนุน คำพวกนี้คุ้นๆนะคะ แต่ว่าเอ่อในทางปฏิบัติมันต่างกันยังไงบ้างคะ
ต่างกันครับ ตัวการเนี่ยก็คือคนที่ร่วมลงมือด้วยกันเลย อาจจะแบ่งหน้าที่กันทำ
อ๋อ เช่น คนหนึ่งดูต้นทางอีกคนเข้าไปขโมย
ใช่ครับ แบบนั้นก็ถือเป็นตัวการร่วม ส่วนผู้ใช้ อันนี้คือคนอยู่เบื้องหลัง เป็นคนสั่ง จ้างวาน ยุยง อะไรแบบนี้ให้คนอื่นไปทำ
ค่ะ
สุดท้ายผู้สนับสนุนก็คือคนที่ไม่ได้ลงมือ ไม่ได้สั่ง แต่แบบว่าช่วยอำนวยความสะดวก เช่น ให้ยืมปืน ให้ที่ซ่อนตัวหลังก่อเหตุอะไรทำนองนั้นครับ
โห แค่ให้ยืมปืนนี่ก็ถือเป็นผู้สนับสนุนแล้วเหรอคะ แม้จะไม่ได้ไปอยู่ตรงที่เกิดเหตุด้วย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือให้การกระทำผิดมันสำเร็จได้ง่ายขึ้น
กฎหมายมองความเชื่อมโยงกว้างเหมือนกันนะคะ เนี่ยเข้าใจแล้วค่ะว่ากฎหมายไทยก็ครอบคลุมหลายบทบาท แล้วแนวคิดเรื่องตัวการ ผู้ใช้ ผู้สนับสนุน แบบนี้เออมันมีที่มาที่ไปหรือว่าได้รับอิทธิพลมาจากไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ คำถามดีครับ ข้อเขียนชี้ว่าแนวคิดนี้ของไทยเราเนี่ย ได้รับอิทธิพลพอสมควรเลยจากระบบกฎหมาย Common Law ในหลักการที่เขาเรียกว่า parties to crime นะครับ
Party to crime.
ใช่ครับ ซึ่งทาง common law เนี่ยเขามองละเอียดกว่าเราไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ละเอียดกว่ายังไงคะ เขาแบ่งต่างจากตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนของเราเหรอ
อ่าใช่ครับ คือถ้าของเราเน้นแบ่งตามบทบาทว่าทำหน้าที่อะไร ใช่ไหมครับ เป็นคนลงมือ คนสั่งหรือคนช่วย แต่ทาง common law เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับสถานที่ คืออยู่ที่เกิดเหตุไหม กับเวลา คือช่วยตอนไหนมากกว่า เขาแบ่งเป็น สี่ ประเภทเลยครับ
โหสี่ประเภทเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับผม หนึ่ง คือ principal in the first degree อันนี้คือตัวการหลัก คนลงมือจริง ๆ สอง principal in the second degree อันนี้คือคนที่อยู่หน้าที่เกิดเหตุ หรือใกล้ ๆ เลย คอยช่วยหรือพร้อมช่วย เช่น คนดูต้นทาง คนจอดรถรอ
อ๋อ อยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ สาม คือ accessory before the fact อันนี้คือคนช่วยก่อนเกิดเหตุ แต่ไม่ได้อยู่ตรงที่เกิดเหตุนะ เช่น คนวางแผนให้ คนหาอาวุธให้ แต่ตัวเองไม่ได้ไปลงมือด้วย
อืมอืม
และ สี่ คือ accessory after the fact อันนี้คือคนที่มาช่วยหลังความผิดสำเร็จไปแล้ว เช่น ช่วยพาหนีช่วยซ่อนตัวซ่อนของกลาง
โห ฟังดูแล้ว common law นี่เน้นเลยนะคะว่า อยู่ตรงนั้นหรือเปล่ากับช่วยตอนไหนก่อนหรือหลัง ต่างจากไทยที่เน้นว่าทำหน้าที่อะไรในภาพรวมของการกระทำผิดนั้น
ถูกต้องครับ จะเห็นว่าเขาแยกละเอียดเรื่องการปรากฏตัวกับช่วงเวลาที่ช่วย ซึ่งมันก็สะท้อนความพยายามจะจำแนกเอ่อระดับความเกี่ยวข้องให้ชัดเจนที่สุด การแยกแบบนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องการกำหนดโทษที่แตกต่างกันไปในแต่ละระบบกฎหมายด้วยครับ
ค่ะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นนะคะว่าความรับผิดทางอาญาเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องของคนลงมือทำคนเดียวจริง ๆ มีทั้งแบบใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือโดยไม่รู้ตัว แล้วก็มีการเข้ามามีส่วนร่วมในหลาย ๆ แบบ
ใช่ครับ แล้วก็ได้เห็นด้วยว่าแนวคิดกฎหมายไทยเราเรื่องตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนเนี่ย แม้จะดูเป็นระบบของเราเองนะ แต่มันก็มีรากฐานเชื่อมโยงกับหลักของ common law เรื่อง parties to crime ที่เขาจำแนกบทบาทความเกี่ยวข้องไว้อย่างละเอียด โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเรื่องสถานที่กับเวลา
ค่ะ การเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็ช่วยให้เรามองข่าวมองคดีต่างๆ ได้รอบด้านมากขึ้นนะคะ ไม่ตัดสินแค่ผิวเผิน ทีนี้ก่อนจะจบกัน มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่า นอกจากเรื่องบทบาทหน้าที่ หรือว่าช่วงเวลาสถานที่ที่เข้าไปเกี่ยวแล้วเนี่ย ไอตัวเจตนาลึกๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการมีส่วนร่วมแต่ละแบบ มันควรจะมีน้ำหนักในการพิจารณาความรับผิดมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูค่ะ